เลือดเอ็กขาวมาก
ใช่โคตรโง่
แสบตากันเลยทีเดียว
Plunder.
ต้อง เล่นเลยไปเห็นไหม
Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
ปะ
มั่นใจในปืนนี้มากอ่ะ
Set a drop point for your team, soldier.
หรือว่าลงแถวนี้แล้วค่อยๆเข้าไปด้วย
ได้ เราต้องมีกลยุทธ์นิดนึง
โอ้โหเยอะมากอ่ะมีคนเอาไปแล้วตีนเยอะมาก
โอ้โห
เสียงปืนแบบ
ดาว
ยิงไม่ทันเลย
เอาละใครมันยิงตรงนี้เนี่ย
จังหวะนรกมาก เมื่อกี้แหละที่ยิงผมตายน่ะ
โอ้โหรีบตายยังวะ
Be advised, there's an enemy team hunting you.
เอ็กหลังเต็มเลยเอ็ก
ครับ
หลังเพียบเลยวะ
ไม่รู้จะไปทางไหนเลย
Enemy recon drone in your area.
เยอะ เกิน
นี่โดนล่าแล้วเหรอเนี่ย
Enemy soldier incoming. Contact! Enemy UAV overhead.
ไหนไหนไหน
ตรงมาหลังก้อนหิน
ตายตาย
นี่พี่เดินบนสะพานยิงว่ะบนสะพานมีตรงพี่เลย บนสะพาน วิ่งลงมาละ
โอ้ไม่ทันเว้ย คนไทยคนไทย
เป็นยิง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  หลบหลังก้อนหิน นั่นแหละ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ ตัวหลัง
ตอนนี้มันต้องเล่น MP5 ตรงเนี้ย
โดนไล่มาไง
เดี๋ยวไล่ยะ จะเล่น MP5 ซะหน่อย
ไม่เข้าใจเลย
น่ะดูดิ
หลบพี่ก็ได้วะ
กลับไปเล่น FFAR เลย
พี่มีเกาะพี่มีเกาะ มา
มีคนอยู่ในบ้าน
บ้านไหน
บ้านที่ผมอยู่เนี่ย
Moving up.
เห็นตีนชัดมาก
ของพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออว่ะวิ่งอยู่ข้างหลังล่างพี่เนี่ย เสียงโคตรชัดอ่ะ
เฉียวหูไปเมื่อกี้
Enemy soldier incoming.
โอ้ยโอ้ยหลังว่ะหลังพี่ มันจากไหนวะ หวยสไตล์อีก สไนก็มา
โอ้โห
ยิงจากไหนวะ ไม่เห็นเลยเนี่ย
สไนบนหลังคา
ใช่
โดนสไนยิงอ่ะ ไม่บนหลังคาบนหออ่ะ
แทงน้ำเห รอ
Back on station, coming to you.
แล้วดูแม่งไล่มาดิอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่ มันอยู่บนที่สูงอ่ะ
โอ้
อะไรเนี่ย
ไล่แล้ว
ถุงแดงถุงแดงโรงพยาบาล
ไล่แล้ว
Extraction is standing by.
ไป เอาเลย
Mark an LZ for pickup.
Going over here.
ไปไหนไปไหน
TV station ไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่
แดง นี่ไงวิ่งอยู่เนี่ย
UAV entering the AO.
วิ่งอยู่ตรงพี่เนี่ย เฮ้ยไหนวะเสาวิทยุ
ดาว
ช่วยพี่ด้วย
เอาเงินมาซะ
บนเสาวิทยุมีนะระวังระวัง
เลิกดาวพี่ตายแล้วตายแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนหาทางขึ้นก่อนขึ้นไปไหนวะเนี่ย
เราวิทยุไหนอ่ะ
อ่ะ
อ๋อเจอแล้วอดทนฮึบฮึบฮึบ
วันนี้ปืนอะไรเนี่ย เนี่ย ไอ้.62ใส่สโคปด้วย
Be advised, UAV is bingo fuel.
เล่น ต่อเดี๋ยว ยึดได้แล้วอะ
RTB for resupply.
ฝากตังค์แล้วกัน
Roger. Bird is coming in for deposit.
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ที่ฝากตังค์
ฝากตังค์
อ๋อ
Helo is in position. Bag is set for deposit.
เรียบร้อย ขึ้นมาที่6เลยว่ะ
อยู่ข้างบนเหรอ
ไป
ลงมาหาลงมาหา
ตายอย่างสบายใจแล้วไป
พี่เก็บบอลลูนไอ้นี่มาให้อันหนึ่ง เก็บบอลลูนไอ้เนี่ยเก็บบอลลูนที่แบบโยนเงินอ่ะเอามาให้อัน
อะไรนะ เดี๋ยวนะไม่เจอกล่องเลย เจอกล่องไหนเก็บไปให้
โอเคโอเค
มีกล่องเกาะด้วยมาเอาเกาะเร็ว เอเวอรี่วัน
Helo is coming out with deposit on board. All cargo deposited. Exfil is RTB.
Armor here. Does anyone need this?
กล่องเกาะเพียบเลยอ่ะเจอเต็มเลย ได้ยังได้ที่ฝากตังยัง
ได้แล้วพี่ โอเค
ไปขึ้นรถ
ไป
ผมก็มีบอลลูนนะเอาไหม
ได้แล้วได้แล้วเนี่ยอันเนี้ย
ไม่อะไร
เม้นฝากเลยได้วันนู้นแล้ว
เนี่ยปล่อยบอลลูนไปเลย
ฝากเลยฝากเลย
ที่7แล้ว
นี่มันมี35,000เสียดายบอลลูน
Light vehicle here.
โอ้โห
ไม่มีคนเลยอะ
พี่แต่งอะไรของพี่วะทำไมวิ่งเร็วจัง
เล่นเลย ฮะ ตัวพี่เหรอ
มีเรื่องจะบอก
ว่า
คาปกติอ่ะมันจะมีกล้องมาให้ป่ะหรือไม่มี
คาไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องใช่ไหม
ไม่มี
เผลอไปเอากล้องออก
แต่
I'll drive.
แล้วจะยิงใครได้เนี่ย ดูดิ
ใช่ป่ะคาไม่มีกล้องเนาะ
ดูดิ
เอาบอลตี้ไหม
มีเพลลิงตันมีกล้อง
ดูดิ เออ
แต่คาไม่มี
เอาลืมเบนซ์นี่หว่า
ไอ้ผมวิ่งตามหลังมาอยู่ ที่วิ่งไปหาเงิน
ทำไมพี่ติดหน้าต่างพี่เข้าหน้าต่างไม่ได้
Bounty target is up.
เฮ้ยข้างหน้าเอง
Let's get it done.
ไป เอามัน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 
วิ่งไปเลย
Moving.
อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
พี่มีไอ้นี่ไหมวิ่งไปเลย เดดไออ่ะ
ไม่มีไม่ต้องมา
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
Cluster strike incoming.
เอายิงเลยยิงเลยอยู่ชั้นสอง
ไม่มีสไนป์เนี่ย
<laughs> ชั้นสอง ตลกดีว่ะ
ไหน เฮ้ยโดนอะไรวะ
โดนิ่งแอร์ไซส์ไง
อ๋อ
เดี๋ยวพี่
เป็นชื่อด้วยเฮ้ยของ
นี่พี่
ไปช่วย
snipe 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 ที่ mark ที่ mark มี snipe
โอเคโอเค
ตรงนี้ที่ mark มี snipe ระวังระวัง
โอเค
เอ็กเก็บ snipe เลย
ครับ
เป็นชุบด้วย
พี่อยู่กับผมพี่ไม่เป็นไร
เจอปะ เจอ snipe ไหม
ตรงบ้านนะเอ็กซ์ไนอยู่ตรงบ้าน
เจอละเจอละ
สวยงามเอาที่นี่ต่อเลย
เราเอาตรงนี้ด้วยเกาะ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 
Body armor here.
ในบ้านก่อแตก เจ็บหนักเจ็บหนัก
เจ็บหนักอีกแล้วเหรอ
นั่นแหละคำนี้แหละ เอากระโดดออกไปแล้วนี่
แต่ว่า ได้ข่าวว่าเจ็บหนัก
หลังนู้นดิคนละหลัง
เจอยังเจอยัง
ตาย
เย
Bounty target is down.
้
Well done. Enemy soldier incoming.
สวยงาม
เอาเกาะก่อน เฮ้ย หลังหลังหลัง
ท็อปห้าแล้ววะเอา
หลัง
ตรงไหนอะทางไหนอะ
โอ้ sniper
เชื่อผมหน่อย เบน
เบนเดี๋ยวพี่ไปถ่วงให้
โอ้โห ไอ้นี่ยิงไม่แม่นเท่าไหร่
เฮ้ยอยู่ไหน
ก่อแตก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 
วิ่งมันรีบ
โอเค
ไหนวะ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  อ๋ออ๋อ ตันแล้ว
ก็เพิ่งลงมา
ตายยังตายยัง
ตันแล้ว
แต่ละครับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วผมไม่จะตายแล้วพี่
เจนเจน
ไปยัง
ลงมาลงมากำลังมา
โอ้ย
อยากได้เกาะ
ไปเก็บไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนมัน ไปเก็บก่อนมันเก็บก่อนมัน เลือดเลยแถวนี้
Enemy soldier incoming.
มีใครลงมาอีกไหม เฮ้ยลงลงลงระวัง นี่ไงนี่ไง
ไวเกิน
<laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป <laughs> ได้อีก10,000 <laughs> ไอ้เหี้ย เห็นตัวเดียวไงเดี๋ยวลงมาอีก เฮ้ยอยู่แก๊งเดียวกับเราเปล่ามึงนี่แม่งสุดยอดอ่ะลงนู่น
Contact.
นะเห็นยัง
มาแล้ว จัดไปหนึ่งดอก
ซ้ายซ้ายมีตัว
ไกลว่ะโคตรไกลเลยลงมานะ ซ้ายแถวแถวทีวีมีหนึ่งตัวไหมเหรอเมื่อกี้
ครับ น่าจะใช่เมื่อกี้เห็นยิงสวนมาทางขวาเนี่ยพี่
เราบ้านนี้กันเลย
อ่า
I got movement.
ขึ้นไม่ได้ติด
<coughs>
มาเกาะกันก่อนไหมเกาะเพียบเลย
ได้ได้
Body armor here.
No scope มันส่งอะไรไม่เห็นเลยว่ะ
<laughs> พี่ต้องใช้ปืนที่มันสว่างหน่อย ใช้ลายปืนที่มันสว่างผมเนี่ยแม่งใช้สว่างสว่างเลย
เหรออยู่ที่ skin ปืนด้วยเหรอ
ใช่พี่มองเห็น
โอ้ชีวิต อนาถมากอุตส่าห์ได้โดนมา
เบนขึ้นยังไงวะ
โดนเลยเนี่ย
ขึ้นยังไงตรงนี้
ขวาขวากระโดดขวาขวามาพี่
ไม่ได้วะ
มันก็มีทางขึ้นดีๆพี่มันไม่โดดไม่เดินวิ่งขึ้นไปวะเนี่ย <laughs> เอาขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
น่าเบื่อจังเลยแกอีกแค่เนินแค่นี้ปีนขึ้นไม่ได้บ้าจริง
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นวงแดงๆในแถวนี้
เออแถวแถวนี้เลยอยู่ไหนวะ
วงแดงๆอ่ะ คิงอ่ะคิงอ่ะอยู่เนี่ย
โหโคตรไกลเลย
Got a bank here if you need to drop off.
นะ ไม่มีใครลงมายิงเราเลย
Secure all cash you find. Be advised, enemy attack chopper
ไปเล่นซอมบี้กันหมด
อยากให้มีคนลงมายิงจังเลย
Take it down and secure the cash.
ไปเล่นอะไรกันหมด
เอามีคน
คนฝากตังค์ว่ะ
ฝากตังค์อ่ะ
ใช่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  ฝากเสร็จแล้วด้วย ไม่ใช่ดิ
I got movement.
ไม่เจอฮอเจอฮอ
แค่นั้นแหละ
ตายแล้วเหรอ
ก็ไม่ตายนะฮอมันหาที่ยิงอยู่ เนี่ยเปิดคน เปิดทุกบ้านเลยเด้อ
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้า
Contact.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เร็วเร็วพี่ชาร์จเลยอยู่ข้างหลังผม
เฮ้ย
ตายไหมตายไหม
ตาย
โอเค
ปาระวังระเบิดไว้ด้วย
ไปมีคนกดกระโดดลงมาใกล้ๆเราเสียงได้ยินอยู่
Back on station, coming to you.
ฮอยไม่ไปไหนเลยนี่เดิน
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งลงหลังคา
Moving up.
ลงหลังคาเลยพี่
หลังคาเราเนี่ยนะ
ใช่ใช่
I'm going.
เสียงเงียบเกิน เฮ้ยกดผิด หลอนเลเซอร์เบนว่ะ
โอ้โหอยู่ข้างหลังว่ะ
ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างบน
ไอ้โดดข้ามไม่ได้
ผมยิง sniper ไอ้หลังไอ้ข้างหลังอยู่
ชั้นบนสุดหรือว่าชั้นไหน
ใช่บนสุดเลยขึ้นมาเลย แอบอยู่
วิ่งไป go go go
Back online. Good to go.
ผมว่ามันโดนฮอยิงตายนะ
Enemy soldier incoming.
เฮ้ยอยู่ข้างล่างเหรอ
โอ้
โอ้มันอยู่นู่นเอาอยู่นี่ ไม่ตายไม่ตายอยู่หน้าหลังเลยซ้ายขวา
ก่อน มาระเบิดใส่ด้วยแง่
ตายซะ
เจ็บได้ไงวะ
เก็บแต่เงินไง <laughs> เก็บแต่เงินไง
ระดับจิต เราวิ่งเก็บเงินไงยิงคนคืองานอดิเรก